การประชุมประจำปีของสภาพัฒน์กันหน่อยครับ วันนี้เขามีการประชุมประจำปี มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางไปประธานด้วยในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ เนื้อหาการประชุมในวันนี้คุยกันเรื่องของการพัฒนาคน
ครับ
จะทำอย่างไร รวมไปถึงการหาแนวทางฮะว่าจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยและก็สังคมไทยเนี่ยเติบโตอย่างไร ติดตามจากรายงานพิเศษครับของคุณธนานันท์สุวรรณพงษ์รุ่งครับ
ครับท่านผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางมากล่าวปาฐกถาในงานประชุมประจำปีของสภาพัฒน์นะครับโดยบอกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด นั้นจะต้องมีการปรับปรุงในขั้นตอนการดำเนินงานเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างแท้จริง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวปาฐกถาว่าเชื่อว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจะเป็นแนวทางที่สำคัญในการพัฒนาประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามจุดอ่อนของแผนพัฒนาฉบับที่ สิบเอ็ด นั้นคือการไม่นำไปสู่ขั้นตอนการปฏิบัติอย่างจริงจังทั้งนี้ครับควรแก้ไขโดยการน้อมนำยุทธศาสตร์การพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องการเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาเป็นแนวทางในการดำเนินการดังนั้นการเสวนาในวันนี้ต้องการให้มีการสรุปรวมเพื่อจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการส่งต่อให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเพื่อให้ทิศทางการพัฒนาประเทศไทยเป็นไปในทิศทางเดียวกันด้านการกู้เงินเพื่อลงทุนต่างๆของประเทศนั้นจะต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อหนี้สาธารณะเป็นสำคัญทั้งนี้ยืนยันว่ารัฐบาลนี้จะใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดส่วนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จะต้องเน้นในเรื่องการฝึกฝีมือและทำให้เห็นเส้นทางอาชีพหรือแคเรียพาธอย่างชัดเจนเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของแรงงาน
เพราะฉะนั้นเราก็หวังที่จะเห็นอนาคตของประเทศไทยเรานั้นมีการพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับอย่างไม่หยุดยั้งแล้วคงต้องก้าวกระโดดด้วยนะเพราะเรามีแผนพัฒนามาทั้งหมดสิบเอ็ดแผนแล้ววันนี้แผนที่สิบเอ็ดปีที่สองแล้วนะเราจะต้องคอยถึงกี่แผนล่ะมันถึงจะพัฒนาอย่างที่ที่หนูๆเด็กๆหรือคนเขาต้องการได้เนี่ยผมว่าแผนที่สิบเอ็ดนี่ก็ช้าไปหน่อยแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้นำสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นผมหวังว่าอย่างยิ่งว่าทุกคนในห้องนี้ต้องช่วยพวกเราในการที่จะทำให้ สิ่งต่างๆที่เราเขียนออกมาเนี่ยมันเป็นนามธรรม ทำยังไงมันเป็นรูปธรรมให้ได้เพราะฉะนั้นการสัมมนาในช่วงบ่ายเนี่ย นะ คือสัมมนาแล้วมันต้องมีผลออกมาว่าจะทำอะไร how to do อ่ะมันไม่มี how ทุกครั้งอ่ะมีสรุปออกมาว่าประชุมอย่างนี้อย่างนั้นด้วยหลักการลดความเหลื่อมล้ำแล้วลดยังไง เขียนมาให้ชัด
ด้านนายโฆสิตปั้นเปี่ยมรัตน์ประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าเศรษฐกิจในช่วงท้ายของปีนี้จะปรับตัวดีขึ้นจากการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีของภาครัฐและภาคการท่องเที่ยวส่วนการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีพิเศษนั้นไม่ควรทำโดยเฉพาะการกระตุ้นการบริโภคภาคเอกชนเนื่องจากจะกระทบต่อหนี้ภาคครัวเรือน ครับและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศตลอดทั้งวันที่งานประชุมประจำปีของสภาพัฒน์นะครับ